สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะพามาดูอ่า ลาอ่าถามกันมาหลายคนครับว่า เอ็ม ยู สี่เก้า นี่มี มีตัวช่วยกดผ่านไหม ถ้าถ้าศัพท์อ่าของ ศัพท์ช่างก็เขาเรียกดาบนะครับดาบ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับวันนี้ก็ออกงานครับผม ออกงานกับ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เสียบลุกครับผม ก็งานก็ไม่เยอะแล้วครับ นิดหน่อยครับ โอ้โหสบายจังเลย
อารัดเบอร์มา
<laughs> ลุงจากกี่เรื่องจากกี่เรื่องท่าน โอ้เขาล้างล้างเสร็จไปทำงานนะครับ ตัวนี้ ไม่มีดาบนะครับ มีไหม
ดาบแก
มีมันต้องมีแหละ เนี่ยนี่ไง
ก็เหมียน
เนี่ย นี่ครับมีครับรุ่น เอ็ม ยู มีนะทั้งสี่เก้าทั้งห้าเจ็ด เอ็งท่าตำเมียนเออ
ก็จะจูมาจะจูมาได้
เด้งดิ่ง ปะ
กระดอกที่ได้คิวเนาะ
<laughs>
มันคล้ายๆลอย
สรุปก็รุ่นนี้มีดาบนะครับก็
ดันเดิมดูทำไมนั่นดู
ฮะ
ดันเดิมดูเฮ้ยดันก็เต้า
ต้อง เอส พี จ้ะ เอส พี วันนี้ก็ขโมยผ่านเข้ามาครับ <laughs> ดูสู้พัง
อันนี้น่ามีให้เลย
ฮะ น่ะ
อันนี้น่าเบียฝรั่งโซดอล
อยู่ห่างได้เดี๋ยว ดะมันก็มารุดโส เจ๊งหมดเลย ไม่ตึงเลย nó phải tin tụi nó hiện nếu luôn mới sao phảiต้องตีมันนะทิศ ตันมันเจ็บบ้าง เออจังสันเลย
Ông kia mới rồi
น่ะ
đầm bầu
หนูเด้งสเลงกี่ ขโมยผ่านเข้ามาครับผ่านทิศจอดเจ้าของไม่อยู่ครับ ของผมก็สลักรูดครับ
อันนี้ซีเหรอ นี่เหรอ
ฮะ
เหรอมันไหนตัวไหน
สเลง
มานี่ซีเหรอ นี่แล้วเราไหนเฮ้ยจุงไหนเฮ้ย
ซีนะที่ตัวโกได
เตี้ยพานะ ដល់
น่าซีนะ
ទេវាមុតវាសក់ជាងចេះ
មានអានេះវាតាំងហាងជាងគ្នារួយរួយ
អានេះ
តាំងហាងជាងគ្នាហាងមកហាងតាំងបានស្មើនេះទេ
អូ
មានប្រេះខ្លះរួយនេះផាលនេះ
ទេមានតែអង្គមានតែវីអានេះអាទីថយទួល ទីមានប្រ
อ๋อ ตัวนี้ไม่มีราวนะครับถ้าของ ซี บี เอ็น นี่มีราวครับพานรุ่น ใส่พวก แอล ห้าสิบ นี่จะมีราวแทบทุกคัน โอ้ล้างเสร็จสะอาดเอี่ยมครับ คันนี้ก็ ทำงานหนึ่งชั่วโมงครับ แต่ฝุ่นในกรองนี่เหมือนทำงานทั้งวัน
คุณจะนับ
เพราะว่า มีเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบเทอร์โบแล้วมัน มันดูดอากาศมากพอดูดอากาศมากก็ฝุ่นก็เยอะ ก็คือถ้าไม่ทำ ถ้าไม่ทำกรองอากาศอีกตัวก็ ฝุ่นจะเยอะมากครับแค่ทำงานชั่วโมงเดียวนะครับ ฝุ่นเต็มกรองอากาศ ถ้าซื้อกรองใหม่ตัวหนึ่งก็ ไม่มีผลเนาะของทาง ปโดบานมาชั่วโมงเดียวก็กร้างตึบติด
แต่อันนี้ไปพูดอีกครั้ง รถแรงอ่ะคนจะดูเยอะ
รถแรงครับรถแรง ของสิฟลุกอนี่ครับไหนสติ๊กเกอร์ของ ช่างชิด ช่างชิดจัดให้นะครับ อ่า ของดีเมืองขอนแก่นครับ
งานสวยที่สุดอะ
งานเขารับประกันว่าสวยที่สุดครับนี่ครับดูงานเชื่อมครับ แต่ก็ราคาก็ราคาก็สูงนิดนึงนะ แต่ก็ยังว่าเลยครับของดี
ก็
ของดีก็ต้องแพงนิดนึงเทอร์โบทำไมเหรอเนาะ
ไม่ตลางมือหนึ่ง
เทอร์โบมือหนึ่งครับผม บี จี เอส นี่ครับไปโดนอะไรมายัง <laughs> เจ้าของยังไม่รู้เลยครับว่าโดนอะไรมา รุ่นก่อนๆนี่กระทะล้อหน้าจะแตกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะหนักหน้ามาก อ่ะโอเคครับ ก็สรุปรุ่นนี้มีดาบนะครับ ผมก็คิดว่าไม่มีนะอันที่จริงมี โอเคครับเดี๋ยวออกงานกันเลยครับ งานเสียฟลุกนะครับผมไม่มีงานหรอก โต๊ะ ก็ยังไม่ได้ล้างครับเพราะว่ายังไม่เสร็จงานผมก็เลยยังไม่ล้างหรอกตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ยังไม่มีจุดไหนหลวม หรือว่าเราไม่รู้หรือเปล่า
มาติงเวนี่มุดะเตรเตอเพียบัตร
ฮะ
ติงเวนี่อะไรดูจัง
อ๋อ
รอง
<laughs> บ่ดอกเฮ้ยจะนอกเฮ้ย ก็บอกบัตรหมด
บัตรตัวหน้าเด้
<laughs> อ่าคานบนก็บัตรหมด หมดเองบอตัวเองมันเนอะ เออ นี่ครับ ทางที่ดีต้องล็อกผ่านนะครับ ก็ถ้าเดิมๆนี่ ผมเหยียบสุดแล้วนะครับได้แค่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับรอบขึ้นแค่ สองพันเจ็ดร้อย ถ้ามองจากข้างหลังนี่ใหญ่มากครับ เอ็ม ยู สี่เก้า อ้าวจอดได้ยังมัน อ๋อ <laughs> นี่ครับสุดๆของรุ่นนี้ครับ ฝากระโปรงเปิดเองครับ <laughs> เออ หลายหลายคันเคยเป็นหรือเปล่าครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยครับ